สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายพ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้นะคะ ผู้จัดการว่างค่ะ พี่น้อง คิดอยากส้มค่ะ มื้อนี้นะคะ จะพามาพี่น้องมากินบักตะลิงปิงนะคะ กับบักเฟืองค่ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงค่ะ หน่วยนี้กินจั่งใดน้อ ปาดก่อนบ่ หรือยกเบิด กัดเบิดหน่วยเลยบ่ เดี๋ยว โอ้ย เป็นตาส้มแบบ <laughs> กินจั่งซี้เลยบ่ ปกติเป็นคนมักกินส้มอยู่แล้วค่ะพี่น้อง บ่เปรี้ยวปานใด เบิ่งจากหน้าตาแล้วก็บ่ค่อยเปรี้ยวปานใด แซ่บๆ มื้อแลงบ่ต้องนอน มันต้องสิบ่ได้นอนแล้ว กินเบิดนี่นะ เปรี้ยวแล้ว มันก็จะเป็นรสชาติที่จี๊ดจ๊าดนะคะ ใส่แจ่วหลายๆ ขนลุก อันนี้บักอีหยังก็ บักปิง <laughs> บักสลิงปิง มื้อนั้นพี่น้อง ปาดกินบางๆ ค่ะ เขาบอกว่ามันบ่สะใจ เดี๋ยว ปาดเคิ่งก่อน <laughs> ถ้าเบิดหน่วยนี่ เอ้ย กินแบบนี้เนาะ ใผเคยกินอยู่บ่ค่ะ บักสลิงปิง ผู้จัดการเพิ่งรู้จักนี่ล่ะค่ะ มันเปรี้ยวแฮง สุดยอด อร่อย
ส้มปะ
เอาเนี่ย มากินจักหน่อยก่อนจะอยู่ไป มานี่ เร็ว
ส้มปะ
ส้มแห้งค่ะพี่น้องส้มอีหลี เอาแบบเดี๋ยวจะกินเป็นหน่วยให้มึงเลยค่ะ มันเปรี้ยวมากบอกได้เลยว่าเปรี้ยวมากเอาเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญนะคะ เชิญเชิญเชิญ
ซิมเลย
เราจะชิมหยังชิมบักเฟืองหรือว่าบักตะลิงปิง
ส้มแห้งปะ
ส้มแห้ง ส้มอีหลี อ่ะวันนี้ให้เจ้าเลย
ส้มมาส้มเดี๋ยวหูกัน
อ่ะ ลองมึงกันนะ เอามึง
จะเอาคนละถ้วยเลย พี่น้อง
เดี๋ยวกูกินก็จะมันไม่ยังเกิดขึ้นเนี่ย ขนลุก หรือหน่วยใหญ่ๆมันจะบ่เปรี้ยวบ่เรื่อง เคยกิน เพิ่งเคยกินอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยติดใจไหมคะ
ฟินฟินฟิน แซ่บเลยเนี่ย
ใช่ป่ะ
แรงวิตามินซีสั่นดีเลย
ม เฟืองเคยกินมาตั้งแต่หน่อยอยู่แต่ว่า บักตะลิงปิงเนี่ยเพิ่งรู้จักไหม นี่ค่ะพี่น้อง นี่เด้อ
แรงมันต้องนอนแล้วเจ้า เตรียม
กินแล้ว
เตรียมล้างห้องน้ำไปเลย
บอกเกินไป
พี่น้องเอาหนึ่งสองสาม
เอาฉลอง มาเรียนผู้จัดการเหงื่อแตก ปกติเป็นคนบ่มีเหงื่อ
แซ่บแซ่บครับ กินเพื่อพี่น้องนะครับเนี่ย ตะลิงปิง สุดยอดความเปรี้ยว
ปลูกง่ายบ่คะต้นนี้ ต้นอันบักตะลิงปิงนี่ต้นมันปลูกง่ายบ่
ปลูกง่ายครับ ตระกูลเดียวกันครับมะยม เจ้าหลายๆ
แต่ว่าบักเฟืองมันเปรี้ยวกว่าเลย อ่ะลองนิวลองบักเฟือง โอ้แต่ก็กินส้มเก่งค่ะ ก็กินส้มเก่งค่ะ
มันหวานนะ
หวานอยู่ใส่เปรี้ยวกับเปรี้ยว
ไม่ใช่
พูดจะกินฉันจะกินอันนั้น
ตะลิงปิงยังส้ม
อันนี้ก็ส้มเนี่ย เปรี้ยวแห้งค่ะพี่น้อง เปรี้ยว เดี๋ยวทำใจแป๊บหนึ่ง หน่วยนี่เป็นจะเปรี้ยวใช่ไหมผสมใช่ไหม
จับมา
แบบ
มะเฟืองมันหวานหมด
หวานอยู่ใส่เลย แต่
ตะลิงปิงเก็บมาแต่หน้านะครับพี่น้อง
บักตะลิงปิงเนี่ยมันเปรี้ยวแบบซาดิสเลยอ่ะ เปรี้ยวแบบซาดิสพี่น้องเคยได้ยินว่าเปรี้ยวแบบซาดิสเลย เปรี้ยวแบบบ่ปานี่ไผไหม อุ้ย พี่น้องว่าสองคนนี่บ่ได้นอนตรงนี้ ฮะ
เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ด้วย
พี่นิว โอ้ยกระเด็นใส่หน้า มันกรอบขนาดนั้น เอาคืนกันนะ กัดไปทางไหนหน้ามันก็จะกระเด็นไปทางนั้น
ฮึบ
เปรี้ยวยัง เอาหั่นเป็นชิ้นบางๆมันยังบ่เปรี้ยวปานนี้เด้อ เอาหั่นเป็นชิ้นบางๆยังบ่เปรี้ยวปานนี้นะ ปกติเป็นคนมักกินส้มบ่คะ
ปกติบ่
เอาแบบปกติเด้ถ้าบ่ปกติบ่ต้องเว้าเด้
บ่ค่อยกินปานใด
ผมบ่ค่อยกินปานใดมื้อนี้เจ้าคือกินคือทรงเจ้ามักแท้
อดอยากมาโดนที่
แม่นอยู่บ่
เอา ชน
เปรี้ยวคนลูก
หน่วยใหญ่ดีแฮง
บ่แต่ว่า ตาว่าหน่วยประมาณจังซี่น่ะมันก็ส้ม ถ้าหน่วยใหญ่แฮงน่ะ มันก็ส้มอยู่แต่มันบ่ส้มส้ม ถ้ารุ่นนี้มันส้มส้ม ถ้ารุ่นนี้ก็ส้มส้มซื่อๆ
แม่นบ่
แม่นแต่ถ้ารุ่นนี้ส้มส้ม
หน่วยใหญ่นี่บ่
ถ้ารุ่นใหญ่เลยส้ม แต่รุ่นนี้มันส้มส้มอีหลี พี่นิว
พี่
มันกระเด็นใส่หนาคนอื่นน่ะ เดี๋ยวมันต้องมีเทคนิคในการเขี่ยวเดี๋ยวมันก็สิกระเด็นไปทางทิศทางแบบที่เราต้องการได้นะ
ลอง
เดี๋ยวลอง
หน่วยใหญ่แห้ง
อันนี้จักมือเก็บเทื่อหนึ่งค่ะเนี่ย
ก็แล้วแต่โอกาสขึ้นยางย่ำได้ก็เก็บย่ำนั้น
หน่วยมือไม้พาไปกินข้าวต้นมันเด้อ
ได้
อันนี้เก็บมาจากหน้าบาวนิวค่ะพี่น้อง
เนาะ หนึ่งสองสาม สุดยอดเลยครับ สุดยอดความเปรี้ยว เป็นแหล่งวิตามินซีชั้นดีเลย
มื้อนี้ได้รับวิตามินซีพอแล้วล่ะคือว่า มื้อใหม่เจ้ากินซอยจุเด้อ ก็บ่ปล่อยน้ำ
เนื้อนุ่ม กรอบ
มันเป็น KFC แล้วมันจะมันเนื้อนุ่มกรอบเนี่ย
ใส่กับพริกผงครับพี่น้อง พริกผงรสดี ผงชูรส เกลือ
มันมีชูรสนะ
น้ำตาลนิดนึง
มันมีชูรสก่อน อ่ะ <laughs> เอาจริงเลยเนี่ย นะมาเนี่ย กินเลย นี่ค่ะมะเฟือง สวยสวยค่ะอร่อย กรอบแซ่บ เปรี้ยว สู่ความเปรี้ยวบ่ไหว
โอ้เบิ่งหนึ่งมัน แบ่งกันคนละครึ่งเลย
เอาจะไปกินหลายแท้ จะไปกินหลายแท้เป็นตะเปลืองของพี่ผงเว้ยคนนี้
กินหลายก็แซ่บเนาะ
โอ้ย เอามึงหลับเบิดถาดนี่บ่ได้นอนแท้ละมื้อแลง
ทานขี้แตกอยู่3 มื้อ <laughs> บ่ต้องไปเหตุการณ์เหตุงานบ่ดีครับพี่น้อง
เอาตรงแท้
เอา
กินก็จะบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะ
ปึ๊บ ใส่ต้มปลากระแสบได้
หืม
ตะลิงปิง
หัวไป
อีหลี ใส่แท่งมะขาม
หืม มันบ่เป็นเปรี้ยวแบบนั้นนะ มันสิใส่แทนกับข้าวได้แทนบักขามได้ ถ้ามื้ออื่นบ่เห็นผู้จัดการโพสต์คลิปก็เดากันออกอยู่เนาะค่ะ
ครับ อีแตกเมื่อแห้งลูกบ่ไหว <laughs> กินหลายบัดนี้ <laughs> กินหน่อยได้รับวิตามินซี
กินหลาย
กินหลายขี้แตก <laughs>
ขันมาจ้ะ ก็เลยแล้ว
แซ่บปะ หน่วยละคำหน่วยละคำ
จะบอกให้ตั้งแต่กินมาไม่หน่วยนี่เปรี้ยวแบบสุดๆเลย อ่ะบ่ทันพ่อบ่
กินยังแซ่บ
เกิน 20หน่วยเลยกินลงไปนี่
ยังกินยังแซ่บ
เอาให้เบิด อันมื้ออื่นขอลางานเด้อ <laughs> พรุ่งนี้ลางานนะจ๊ะเด้อ หน่วยนี่เป็นแต่บ่เปรี้ยวแห้ง เมื่อกี้น้ำมันกระเด็นอยู่เด้อ
เปรี้ยวหวาน เข้มเผ็ดนิดๆ ครบเลยครับพี่น้องว่ามันต้มยำ เอาขวนห่อก่อน
เฟืองก่อน
เอาเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิมากินหาหยังมากินให้พี่น้องเบิ่งครับ ใครเครียด นี่
ผมรู้สึกว่าสิเครียดกว่าเก่าเลยเนี่ย
ไปหาซื้อกินได้นะครับเด้อปลูกไว้ให้กินเอง เป็นแหล่งวิตามินซีชั้นดี สร้างภูมิคุ้มกันในช่วงโควิด
ตอนนี้แก้เครียดอยู่ค่ะแต่คืนนี้เครียดหนักกว่าเก่า
ครับ เครียดแน่นอน ไม่ต้องรับต้องนอนกันมื้อแลง
คำสุดท้าย
โอเค
คำสุดท้าย
เอามาถ่ายกินที่ล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า พบกันใหม่ครับพี่น้อง
ค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง
ครับ
ไปเตรียมตัวเจ้า
เรื่องการ ข้าศึกโจมตีแล้ว <laughs> จองคนละห้องเด้อมาแรงห้องน้ำ เอา สุดท้าย
ไปลาพี่น้องเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ